ครั้งแรกอะผมครั้งแรกเลยครับคิดในใจเลยงานเข้ากูละเรียกว่าขาดไม่ได้
Yes, yo. Yes, yo. Yes, yo.
Yes, yes, y'all, and you don't stop.
Yes, yo. Presented by Benetton Films Viu Original.
YESYALL EP 2 เบรก 1 Talk about Oud OHANA
สวัสดีครับผมอู๊ดนะครับหรืออู๊ด OHANA นะครับผมเป็นเรียกว่าเป็น creator นะครับตามแพลตฟอร์มต่างๆในช่องออนไลน์ครับผมทำเกี่ยวกับคอนเทนต์ที่มัน เกรียนๆครับผมที่มันสนุกสนานเฮฮารื่นรมย์นะครับ
ก็จะเห็นมุมพี่อู๊ดในความเป็น creator
creator ครับ
เห็นไปแล้วทีนี้วันนี้เรามาเปิดอีกมุมหนึ่งของพี่อู๊ดในฐานะ
ใช่ครับ ครับผม
เราเรียกว่านักแสดงหน้าใหม่ได้ไหม
โอ้โห
หรือเรียกว่าไงดี
ผมว่า
ครั้งแรก
ครั้งแรกอะผมครั้งแรกเลยครับ
เคย plan หรือเคยคิดมาก่อนไหมว่าแบบเอ๊ะวันหนึ่งจะมีโอกาสมาต้องรับบทแสดงอะไรจริงจังยังไง
วันแรกที่ทีมงานติดต่อไปคือ เพื่อนบอกมาว่าเฮ้ยอู๊ดมีทีมงานติดต่อเข้ามาไลน์ต่อเขาหน่อย ผมว่าทีมงานอะไรวะ มาดิอะไรอย่างงี้ผมก็เอาลองมาอ่านดูเฮ้ย เหรอ มีใครบ้างวะอ่ะเราไม่คิดว่าเราเป็นคนเดียวที่จะมาเล่นตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ของจริงว่ะ
เออ หรือแบบ เออ
มีบทมามีอะไรมาโอ้นี่มัน ละครเลยนี่มันหนังเลยนี่หว่าของจริงเลยนี่หว่าเพราะว่าที่ผ่านมาคือผมทำ
เออเออ
creator คือผมอ่านบทน้อยแทบไม่ต้องอ่านเลยครับ
เออ
คือเพื่อนมันบอกมาแล้วก็พูดแล้วก็จำได้มาแต่อันนี้ครั้งนี้มันเป็นการอ่านบทที่จริงจังและซีเรียสและเราต้องถ่ายทอดความรู้สึกออกมาคิดในใจเลยงานเข้ากูละ
เออ เออ เออ
<laughs> ผมเรียกเพื่อนๆมาเลย
เออ
เฮ้ยเพื่อนเหรอมาหาที่บ้านหน่อยดิ มาดูกู acting หน่อยดิเป็นไงวะ
หมายถึงก็ในแก๊งเราเนี่ยนะ
ใช่ในแก๊งครับเพื่อนก็
มันก็มาช่วยกันโค้ชเองเนี่ยเหรอ
ใช่ครับผมก็ไปที่ออฟฟิศเพื่อนก็มานั่งดู
อ่า
โอเคโคตรอาย
ผม ก็พูดเลยเฮ้ย มึงงี้เป็นงี้วะเพื่อนบอก เชี่ยมึงอีกหน่อยเว้ยอีกหน่อยเว้ยใช่ครับเพื่อน
มีผู้กำกับหลายคนด้วยในคลิปนั้น
ใช่ผมพูดกับอะไรมาช่วยกัน
เออ
แล้วพอเราเริ่มแบบ เริ่มเล่นไปเริ่มเล่นไปเราเริ่มไม่อายแล้วเราเริ่มใส่เริ่มแบบ
อืม อ่า
เพื่อนก็ตบมือเฮ้ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยผมก็แบบ
<laughs> มันมัน
เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะนี่
มัน เตรียมตัวยังไงด้วยความที่ Triple F ในเรื่องแม่งเป็น rap star
เรียกว่าเต็มตัวถึงกับเพื่อนชวนไปไหนผมไม่ไปเลยนะ เพราะว่าผมจะอินอยู่กับบทอยู่ที่บ้านแบบไม่อยากไป คือผมเต็มตัวมาดูว่ามันต้องเตรียมดูยังไง
เชื่อ อ่าฮะ
ว่าในการเล่นซีรีส์ที่มันจริงจังแล้วอยู่กับมืออาชีพจริงๆ
อ่า
ผมก็พยายามเป็น Lifestyle อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
<laughs>
Lifestyle อยู่บ้าน
เป็น Lifestyle อยู่บ้านผมพยายาม cover ตัวเองให้เป็นตัวละครตัวนี้พยายามใส่หมวกปุ๊บ ผมจะเล่นบททุกครั้งที่มีโอกาส <laughs> ใช่พี่
จริงเหรอ
เนาะ
แม้กระทั่งขับรถอยู่กินข้าวอยู่ เฮ้ย
ต้องดึงมา
เดี๋ยวผมจะไอ้นี่ก็ให้ก็ได้เว้ย
จู่ๆจู่ๆก็ดึง
<laughs> ผมกินข้าว ผมเป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ย
ใช่ใช่ผม
คำถามต่อมาที่จะถามคุณผู้กำกับว่า
อ่าฮะ
พี่อู๊ด รับบทเป็นเชิงแบบประมาณ rap star
อ่า
แต่ถ้าผมดูพี่อู๊ดอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วแบบลองดูสไตล์
ครับ
พี่อู๊ดล็อก
อ่า
ทำไมพี่อู๊ดซึ่งเขาเป็นแรปเปอร์
อ่า อ่าฮะ
อ่า
ผมอยากรู้
<laughs>
ใช่ไหม
เหมือนกัน
อยากรู้
ใช่ไหม
ผมอยากรู้เหมือนกันเพราะว่าดูบุคลิกผมก็แบบ biker ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้
อ่าใช่ใช่ อ่า
ใช่
ยใช่ใช่
อ่าอย่างนี้โจทย์แรกคือการเป็น Triple F ในเรื่องอ่ะแม่งคือผู้ยิ่งใหญ่ในจักรวาล WANNABE
อืม
ถ้าเราจะใช้ใครสักคนหนึ่งที่เป็น rap star หรือใดๆอยู่แล้วอ่ะเราจะสวมเขาเป็น Triple F แล้วความเชื่อของคนดูมัน ค่อนข้างยาก
อืม
แล้วเราจะไปหา No Name New Cat ใดๆเลยเราก็ค่อนข้างเสี่ยงกับเราเพราะว่า มันต้องได้เจอตัวหลักๆหลายๆคนที่ต้องมีการไขว้กันอะไรกันใดๆกันทีนี้โจทย์แม่งก็คือต้องหาสเปซที่ไม่ใช่สองสิ่งนี้ไม่ใช่คนที่รู้จักในทางเพลงฮิปฮอปแล้วก็ไม่ได้แบบ
ใช่ ใช่ ใช่
blank ไปเลยใครวะแต่โจทย์คือใครสักคนที่เปิดหน้ากากมาแล้ว
ครับ
ไอ้เหี้ย
อื
ทำแบบนี้ก็ได้เหรอวะ
ม <chuckles> อ๋อ
อ๋อก็คือหนึ่งก็คือ ไม่อยากให้คนเดาได้
อ่า
สองคือเปิดมาปุ๊บ เย็ดเข้มึงเอาสิ่งที่เป็นคนละเรื่องมาเป็นรวมกันได้
อ่
ใช่แล้ว
ก็คือหักมุม
า
ใช่
อ่า
ถูกไหมแล้วถ้าเดียได้เห็นล่วงหน้า spoil ไปแล้วเดียจะรู้เลยว่า
อ่า
ในตอนเริ่มต้นน่ะเดียจะมีความเชื่อว่าคนนี้เป็น rap star ที่ลึกลับ แล้วพอเปิดออกมาเดียก็จะไม่คาใจ
อ่าฮะ
พอเปิดออกมาแล้วเป็น
อ่า เป็นพี่อู๊ด
หน้านี้เชี่ยแม่งได้ว่ะ โอเคพี่อุ๊ดอยู่กับแก๊ง OHANA อยู่กับเพื่อนๆชินกล้องชินอะไรแหละแต่พอมาเจอ
ครับ ครับ
เบอร์แบบนนกุลที่เขาลง detail แล้วเวลาเขาอยู่หน้ากล้องเขาใส่พลังส่งทุกคนเต็มข้อเนี่ยคือความแตกต่างไหมนี่คือสิ่งที่เรา
ครับ ใช่ครับ
ได้อะไรจากมัน
แตกต่างมากนะผมถ้าเรื่องความแตกต่างแตกต่างมากพี่คือกับเพื่อนเนี่ยคือด้วยความที่กับเพื่อนกับคนอื่นมันก็แบบผมไม่ได้ซีเรียสอะไรไงมันเต็มที่ก็แค่แบบพูดตามสคริปต์ตามอะไร คนส่งให้มันก็ตลกโปกฮาแต่พอมาเจอกับนักแสดงที่เป็นนักแสดงมืออาชีพจริงๆแล้วผมว่าแบบเค ส่งอารมณ์มาเอาสักโอ้ยเหมือนเหตุการณ์ผมอยู่ณเหตุการณ์นั้นจริงๆมันไม่ใช่เหตุการณ์การถ่ายทำมันคือเหตุการณ์จริงๆ
อ่า
แล้วมันสามารถทำให้ผมทำออกมาได้ง่ายขึ้นรู้สึกว่าตัวเองแบบ อ้าวเฮ้ยผมเลยใส่อารมณ์แบบมันทำให้ผมช่วยมีอารมณ์ออกมาบิวอารมณ์ผมออกมาได้นิดนึง
อ่า พี่ปืนในเรื่อง
อ่า
Under เราแบบห่างๆเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหม feeling นั้นรู้สึกไงแม่งคือเป็นความ flip โลกจริงกับ flip โลกในซีรีส์ข้างนอกเขาเบอร์ใหญ่
โคเวอร์
ใช่ครับ
นะแต่ไปอยู่พออยู่ในซีนเนี้ยเราเป็นเบอร์ใหญ่ที่เขาต้องหลบมีความฮามีความ
อืม
มีครับ
เออ
คือณตอนนั้นณตอนที่ record อยู่เนี่ยในใจผมอะ คิดว่าเขาอะด้อยกว่าผม
อิน
อินมันอินพี่ด้อยกว่าผม ดูเฉยเรา นี่
<laughs> นี
พี่เอสนี่ดูไว้
นี
เอ็ง่ดูเข้าไว้ แต่พอไอ้จังหวะคำว่าคัด คำนั้นแหละโอ้สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับพี่ผมโอเคไหมครับ
ความเป็นตัวละครตัวเนี้ยในเรื่องของการทำเพลงเนี่ย
ครับ
ในมุมเพลงมันกับตัวอู๊ด
ครับ
มันมีอะไรเชื่อมโยง
เอาจริงๆอ่ะผม เป็นคนที่ชอบดนตรี มากเรียกว่าขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้เลยใช่เพราะว่า
<laughs> ดนตรีนะ
ดนตรีแค่
อ่า
ดนตรี
ดนตรี
โอเค
ดนตรีโอเค
ครับผม ต้องใช้ดนตรีทุกครั้งในการดำเนินชีวิต ผมจะกระแดะไปสากลตั้งแต่เด็ก แล้วจะแบบว่าสากลทุกแนวไปเรื่อยๆแล้วผมฟังสากลแทบไม่รู้เรื่องเลยนะภาษาอังกฤษผมแทบไม่ค่อยได้ขนาดนั้น
อืม อืม อ่า
แต่ผมฟังเพราะว่ามันได้อารมณ์ผมฟังเอาอารมณ์มากกว่าครับ
พี่จริงจังถึงขั้นได้ไหมเช่น
เออ
อ่ะมีลำโพงที่ใช้ประจำหนึ่งตัว
ครับ
แม่งแบตหมดแต่อยากฟังเพลงละ
ครับ
พี่จะชาร์จลำโพงก่อนหรือว่าฟังใน iPhone ก็ได้
ผมซื้อซีดีเก็บไว้ เพื่อที่วันไหนวันหนึ่งอินเทอร์เน็ตหรือไฟมันดับผมจะได้มีเพลงฟัง
เนี่ยอยู่ถือว่าอยู่ในโซน
พี่
แล้วเอาจริงนั่นแหละ
ของเอาจริง
ใช่ผมซื้อซีดีสะสมเก็บไว้เป็นร้อยๆเลยเพื่อวันไหนวันหนึ่งที่แบบไปต่างจังหวัดไม่มีคลื่นเข้าป่าหรืออะไรก็แล้วแต่
เออ เออ
อืม
ผมจะมีเครื่องต่อให้เครื่องฟังเพลงแบตหมดผมก็จะมีซีดีผมจะเก็บไว้เรื่องเพลงนี้ผมจะขาดไม่ได้
อืม
ขาดไม่ได้จริงๆครับ
เพลง
เพลงครับ
<laughs>
<laughs>
ทีนี้จากภาพข้างนอกที่ดูขรึมๆดูร็อกๆอย่างที่เป็นอย่างที่อูดบอก
ครับ
จริงๆมีมุมอ่อนไหวไหมแล้ว
อืม
เอาเรื่องของเพลงก่อนก็ได้มันมีเพลงไหนหรือ sound ไหนที่มันแบบเคยทำให้เราร้องไห้หรือ moment ไหน ของเพลง เออ
ผม เยอะนะพี่ถ้าจะเอาจริงอะถ้าเรื่องเพลงอะถ้าผมได้อยู่คนเดียวเมื่อไหร่ผม
เออ
emotional มันเลยผมจะเป็นคนที่ emotional มากแบบอารมณ์มากๆเลยครับ
แปลว่าอ่อนไหวเวลาอยู่คนเดียว
คือเปิดเพลง ใช่ครับอยู่คนเดียวมันจะอ่อนไหวมากๆถ้าอยู่กับคนอื่นผมจะ act ไม่ให้คนอื่นเห็นน้ำตาผมเด็ดขาด
อ่า อ่า
อืม
เพราะว่าไม่มีทางอะมันชาวล็อกนะพี่
อ่า
<chuckles> แล้วเวลาอยู่คนเดียวเนี่ยพี่แค่โฆษณาเพลงจากโฆษณา
<laughs>
sound มันโหมกระหน่ำเข้ามาด้วยภาพด้วย sound ด้วยแบบเสียงมันไวโอลินมันเร้าผมขนเริ่มลุกน้ำตาเริ่มมา
แหมปกติ FC อู๊ดยังไม่ค่อยเห็นมุมนี้
ไม่เคยเห็นได้แล้วเพื่อนผมก็ไม่ค่อยได้เล่าให้ฟังนะเพราะมันเป็น moment ที่แบบ เออ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวอะจะไปเล่าให้ใครฟังทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพลงแรกของวง Fence 79เหรอ
ครับอันนี้เป็นวงโปรดผมครับ
The Remedy นะครับของ
เหรอ
Fence 79
ใช่ครับมันเป็นเพลงออกไปทางดนตรีอย่างเดียวอะครับแล้วก็จะเป็นแบบเสียง
อ๋อก็เป็น อิเล็กทรอนิกส์แน่เลย
อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เป็นเสียงร้องนิดนึงไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่า ต่อไปเป็น Amy Winehouse
ใช่
โอ
ไอ้
ชื่อเพลง
เดี๋ยวนะ มันคนละเวกับอันแรกเลย
มันคนละ way กับอันแรกแต่ สิ่งที่โอเคคือ พี่อู๊ดฟังเพลง art ค่อนข้าง art อ่ะ
อ๋อค่อนข้างอาร์ต
อืม
ใช่เอมี่ไวท์เฮาส์นะครับชื่อเพลง Between the Sheets
ครับ
อ่า ต่อไปเป็น ม็อกไกว
<chuckles> ใช่ครับอันนี้เป็นออกแนวดนตรีครับ
ม็อกไกว
ใช่ครับออกแนวดนตรีเอาไว้เหมือนแบบคิดผมจำได้ว่าตอนนี้อยู่บนทางด่วน กำลังเต็มตัวที่จะมาเหมือนสร้างสมาธิ
อ๋อ
ใช่ครับ
โหแสดงว่าอยู่ในทุก moment เลยใช่ไหม
ใช่ๆดนตรีผมจะอยู่ใน
เออ ถ้าดูไทม์ไลน์นี่คือเมื่อกี้เลยเมื่อเช้านี่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเมื่อเช้าครับ
ใช่ ลิชายลิ เพลงม็อกไกว สองเพลงแล้วกันอ่านยากมากนะฮะเพลงสุดท้ายนะครับ
อะฮะ
Dragon Force ฟีดไหมไทย
ซาวเดี๋ยวนะซาวเป็นไงเดี๋ยวนะสี่เพลงแรกมึง art มาเลยเดี๋ยวก่อน
ใช่ Dragon Force feat ไหมไทย
โอ้ย
ก่อนหน้านั้นผมก็เล่นงานกับเพื่อนนี่แหละเฮ้ยไอ้
อ่า
นี่มันเจ๋งว่ะมันเอาเพลงร็อกมาผสมกับไหมไทยเอาผสมกับปอยฝ้ายอะไรเงี้ยมันโหดเว้ยเฮ้ยมันเก่งว่ะแล้วก็แบบอันนี้มันเด้งขึ้นมา ผมก็เลยลองมานั่งฟังบนรถ
อ่าเป็นไง
กีตาร์ขึ้นถึง กุ้มใจจริงโอ้โหอ๋อไปประมาณนี้
อ๋อ
อ๋อมันคือ
ประมาณ
ก็คือ
รีมิกใหม่
นี้อยาก ใช่เอามา mix ใหม่ให้เป็นเสียงร้องของไหมไทยดนตรี Dragon Force ครับ
อ๋ออ่ะอย่างพี่เดียเห็น5 playlist ของเขาไปแล้ว หมอดูทีบิ๊ก วิเคราะห์สไตล์เขาว่าตรงกับที่เราสัมภาษณ์คุยกันมาทั้งหมดไหมจาก track ที่ยืนยัน
ตรงคนฟังเพลงที่เป็นคนฟังเพลงจริงๆอ่ะไม่ใช่ฟังเพลงเพื่อความ ไม่ใช่ฟังเพลงเพื่อความ สนุกสนานเพลิดเพลินอย่างเดียวละ
อืม
คืออยู่ในทุก moment เลย ก็คือหาซาวด์แทร็ก ประกอบชีวิตตัวเองในทุก moment อ่ะ
ใช่ใช่เป็นอย่างนั้นเลย
เมื่อกี้เหมือนตอนฟังม็อกไกวก็แบบ
แม่ง
ขับรถกำลังขับรถเลยเนี่ยก็อธิบายได้ด้วย ซึ่ง ตอน Dragon Force Feat ไหมไทยนั่นก็คือ ผมก็รู้สึกว่าก็หมายความว่า เขาเปิดรับมากๆไงก็เหมือนที่
หาอะไร
ใช่
ผมบอกก็ช่วงเสพข่าวใหม่
ใช่ใช่
อย่างของผมก็จะมี moment อะไรอย่างนั้นเหมือนกัน
จริงๆ5 playlist แม่งบอกได้เหมือนกันนะเราเริ่มพูบขึ้นเรื่อยๆแล้วนะว่าแม่งบอก
อืม ใช่
character จริงๆ
ใช่ สนุกสนุก
เออ
ครับผมยังไงนะครับก็ขอฝากซีรีส์ WANNABE ด้วยนะครับผมทุกวัน อังคารและพุธ2 ทุ่มนะครับช่องวิวนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับอาทิตย์หน้าเจอผมนะ
เท่านั้นนะครับ
ดูผมด้วยนะดูผมด้วยนะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับของเบรกนี้ก็เป็น Viu Original และ Benetton Film นะครับ
ครับผมสำหรับหน้ากากนี้นะครับ ด้วยความที่พี่อู๊ดมาในเรื่องนี้แบบเป็น rap star เลย เราก็เลยอยากที่จะขอคนละ4บาร์
ครับผม
พิมพ์ลงไปในใต้คอมเมนต์นี้นะครับ4บาร์ใน rhyme ของการแรปนะครับ4บาร์ใครที่จะได้หน้ากากเนี่ยก็คือพี่อู๊ด จะไปกดถูกใจให้แล้วก็คอมเมนต์บอกว่ายินดีด้วยนะครับ
กดหัวใจให้
เฟี้ยวเฟี้ยวปั่นปั่นหรือจะจริงจังมาได้หมดมา
ได้หมดเลยครับ
ไม่ fix ก็คือชอบคนไหนก็จัดให้คนนั้นเลย
ได้หมด อ๋อเดี๋ยวนิดนึงเรามีช่วยนี่ได้นี่เป็นคอลเลกชันอูดดี้สปอนมานะฮะ
ขอบคุณครับ
เป็นอันนี้คือพี่อุ๊ดทำเพื่ออะไรนะ
อันนี้คือผมทำเอามันพี่ทำขายผมจะทำขายเสื้อขายปีละครั้งครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นคอลเลกชันล่าสุดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคอลเลคชันล่าสุดแล้วก็หมดแล้วด้วยครับไม่ขายแล้วครับมันหมดแล้วพี่
เอ้า
อ้าวแล้วให้กูบอกคนดูทำไมอ่ะ
Yes yo Yes yo Yes yo Yes yo
Yes, yes, y'all, and you don't stop.
Yes yo.